ท่านทั้งหลายครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจและการเมืองไทยดูท่าซึมๆ หลายท่านเลยถามผมว่า ดวงคนยังมีวันตก แล้วดวงเมืองล่ะ จะเป็นยังไงมั่ง ไหนๆแล้ว ไม่ว่าท่านจะรักชาติแทบใจขาดดิ้น หรือคิดเปลี่ยนระบบคิดล้มระบอบ จะชอบจะเชียร์หรือชัง ท่านต้องฟังคลิปนี้ เพราะผมจะสาธยายดวงเมืองชะตาแผ่นดิน ว่ากันตั้งแต่การก่อกำเนิดที่มาที่ไป และทำไมดวงเมืองถึงแข็งแกร่งไม่ตกเป็นเมืองขึ้นใคร กับพวกที่อยากเปลี่ยนทำไมถึงเปลี่ยนไม่ได้ พร้อมจุดเปราะบางอยู่ตรงไหน ประเทศไทยดวงจะตกตอนไหน พุทธศักราชเท่าไหร่ คลิปนี้คลิปเดียวครอบคลุมทั้งโหราศาสตร์ ประวัติศาสตร์ การเมืองอย่างมีเหตุมีผลและที่มาที่ไป และผมคืออาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจ ตามคติความเชื่อสืบทอดกันมาแนวทางพราหมณ์ฮินดู ปลูกบ้านสร้างเรือนต้องลงเสาเอกเสาโท สร้างบ้านแปลงเมืองก็ต้องลงเสาหลักเมือง เมื่อกรุงธนบุรีล่มสลาย ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ก็ยึดถือตามวันเวลาประกอบพิธีกรรมลงเสาหลักเมืองเป็นวันเกิดกรุงเทพมหานครแผ่นดินสยามนั่นคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลาย่ำรุ่งหรือประมาณ หกนาฬิกา ครูบาอาจารย์ซึ่งณวันนั้นคือกรมโหรหน่วยงานในราชสำนัก ตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดคือพระโหราธิบดี ท่านได้ทำการวางฤกษ์ยามกำหนดดวงเมืองลัคนาสถิตราศีเมษ อธิบายความสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบโหราศาสตร์ที่ใช้ในการวางดวงเมืองคือโหราศาสตร์ระบบจักรราศี ลักษณะดวงจะเป็นวงกลมๆ แบ่งเป็น สิบสอง ช่องหรือคือ สิบสอง ราศี และคำว่าลัคนาอ่านว่าลัคนานะครับ ไม่ใช่ลัคนา ลัคนาหมายถึงตำแหน่งที่เกิดในทางโหราศาสตร์ ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายขึ้น พูดถึงสถานที่ยังถามว่าคุณเกิดจังหวัดอะไร สมมติว่าท่านถามผม ผมก็จะตอบว่า ผมนั้นเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดเดียวบ้านเดียวกับพี่เป้า สายันสัญญา แล้วชื่อเล่นผม อักษรปอปา ปุหรือบุญปุ ชื่อจริงก็ขึ้นต้นด้วยสอเสือเหมือนกันเลยนะ ผมเลยชื่นชอบพี่เป้าสายันสัญญาเป็นอย่างมากจังหวัดอะไรจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นคำถามคำตอบเกี่ยวกับสถานที่ แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ก็จะถามว่าคุณเกิดลัคนาอะไรถ้าสมมุติเป็นดวงเมืองคำตอบคือลัคนาราศีเมษหรือลัคนาสถิตราศีเมษคำว่าจังหวัดคือตำแหน่งของสถานที่ ส่วนลัคนา คือตำแหน่งเกิดในทางโหราศาสตร์ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาถึงกรุงธนบุรีปัญหาใหญ่คือการศึกสงครามสู้รบเพื่อแย่งชิงดินแดนแล้วจะทำยังไงไม่ให้โดนรุกรานไม่ให้เสียดินแดนไม่ให้เป็นอย่างกรุงศรีอยุธยาก็พึ่งโหราศาสตร์นี่แหละครับวางดวงดาววางดวงเมืองเป็นทางออกหนึ่งจริงไม่จริงไม่เชื่อไม่บังคับแต่สองร้อยกว่าปีแผ่นดินนี้ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครขณะที่รอบๆบ้านนั้นไม่มีใครรอดผมก็ถอดรหัสออกมาแล้วพบว่าดวงดาวที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับบ้านนี้เมืองนี้ครูบาอาจารย์ท่านกำหนดไว้คือ ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้ากับดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดดาวสองดวงนี้เกาะกลุ่มร่วมกันในเรือนสุภะ ความหมายหนึ่งของคำว่าสุภะก็คือชื่อเสียงความสำเร็จดาวพฤหัสบดีถ้าแปลลึกๆคือพระดาวเสาร์นั้นคือผีครับ
อ้าว พระกับผีนั่งอยู่ด้วยกันในดวงเมืองเหรอ
ถูกต้องครับ พระกับผีอยู่ในเรือนสุภะของชะตาแผ่นดินซึ่งตำแหน่งนี้แหละ ทำให้ยั่งยืนมั่นคงเรียกว่าใครหน้าไหนประเทศอะไรก็ไม่อาจจะยึดแผ่นดินสยามประเทศไทยไปเป็นเมืองขึ้นได้ เปรียบเหมือนว่า มีพระอยู่ด้วยหามไปป่าช้าผีบอกเอ้า ติดพระมาทำไมออกไปออกไปไม่เอาแล้วมีผีอยู่ด้วยจะเข้าบ้านเข้าวัดก็ไม่มีใครเอาผีก็ไม่เอาพระก็ไม่เอาทำให้ไม่มีใครเอาไม่มีใครอยากได้ กลายเป็นดีครับดวงเมืองแคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัยกระทั่งวันนี้ตำแหน่งที่สองไม่พูดถึงไม่ได้เรือนกระดุมพระหรือตำแหน่งนำหน้าลัคนาดาวอังคารหมายเลขสามเกาะกลุ่มร่วมกับพระเกศหมายเลขเก้าดาวอังคารคือนักรบคือทหารส่วนพระเกศนั้นอยู่กับดาวดวงใดก็จะส่งเสริมพลังของดาวดวงนั้นให้โดดเด่นเป็นสองเท่าด้วยเหตุนี้ทหารหารถึงมีบทบาทสำคัญขับเคลื่อนความเป็นไปในบ้านนี้เมืองนี้นายกรัฐมนตรีผู้นำรัฐบาลมากกว่าครึ่งไม่ใช่พลเรือน และวิถีการเมืองส่วนใหญ่ในรอบหลายปีที่ผ่านมาอยู่ภายใต้เงากองทัพ แต่ทุกอย่างในโลกในจักรวาล มีขาวต้องมีดำมีดีต้องมีเสีย นิสัยไม่ดีของมนุษย์แต่ละคนต่างก็มีติดตัวบางครั้งเราเองยังไม่ชอบตัวเราแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้เช่นเดียวกันครับจุดเสียในดวงเมืองเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทราบหรือไม่ว่าชะตาแผ่นดินดวงเมืองเรานั้นพระราหูดวงดาวแห่งความมืดดำและจุดจุดจุดซ่อนอยู่หลังลัคนาหลังตำแหน่งตัวตนของดวงเมืองคันหลังไม่ใช่รถนะ อะไรที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เอื้อมซ้ายเอื้อมขวาไปไม่ถึงแก้ไม่ได้ คันหลังบางครั้งเรายังเกาไม่ถูกที่คันมันคือสิ่งที่คอยสร้างปัญหาให้กับเจ้าของดวงชะตาพระราหูไม่ได้อยู่ดวงเดียวครับท่านเกาะกุมร่วมกับดาวศุกร์ดาวพุธและโยกกับดาวอังคารและพระเกศพระราหูกับดาวอังคารคือคู่ดาวแห่งการพลิกผันเลยทำให้บ้านนี้เมืองนี้ปฏิวัติรัฐประหารกันบ่อยเหลือเกินแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่แน่นอนเหมือนจะมีระบบแต่จริงๆแล้วทุกอย่างในบ้านนี้เมืองนี้ระบบระบอบคือสิ่งที่ไร้ซึ่งมาตรฐานถ้าคิดไม่ได้มองไม่ออกลองนึกถึงอดีตแค่สิบแปดปีที่แล้วสู้กันไปสู้กันมาด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายเป็นไงครับวันนี้ประเทศไทยของเรากลับมายืนจุดเดิมแบบงงๆและพระราหูโยกโยงพระเกศนี่คือมนต์ดำไสยเวทเป็นเงาครอบคลุมบ้านนี้เมืองนี้มาโดยตลอด ยังไม่พอดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งคือมฤตยูอันนี้โยกหน้าดาวอาทิตย์ดาวดวงนี้ทำตัวเหมือนมอดกัดไม้คอยบั่นทอนความเจริญรุ่งเรืองของดวงเมืองชะตาแผ่นดินแบบเงียบๆโดยแทบไม่มีใครร่วงรู้ ตามแนวทางของผมช่วงดวงเมืองอ่อนล้าอ่อนแรงช่วงเกิดปัญหาสำคัญกับบ้านเมืองดาว สามสี่ ดวงนี่แหละครับโคจรขับเคลื่อนความเป็นไปชะตาแผ่นดินไม่ได้แตกต่างกับดวงชะตาของมนุษย์แต่ละคนถึงไม่มีวันดับดิ้นแต่จะดวงดีตลอดปีตลอดชาติเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเจอเรื่องท้าทายเจอปัญหาอุปสรรคส่งผลกระทบต่อผู้คนในแผ่นดินกันบ้างไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยิ่งใหญ่ไม่ก้มหัวให้ใครเลยไม่โดนคนอื่นไม่โดนชาติอื่นกดขี่ข่มเหงเลยมีดวงตกโดนรังแกหลายครั้งหลายหนผมจะเล่าให้ฟัง ซึ่งเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นขอย้อนไปในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบเก้า ก่อนก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับท่านนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์ชาวสกอตนามว่าเจมส์วัตต์ปรับปรุงเครื่องจักรไอน้ำนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเป็นผลสำเร็จก็เปลี่ยนโลกสู่ยุคอุตสาหกรรมที่เริ่มต้นมาจากที่ฝั่งอังกฤษแล้วก็มายุโรปมาถึงสหรัฐมาถึงอเมริกาคือเดิมมวลมนุษยชาติเนี่ยดำรงชีพโดยใช้แรงงานตนแรงงานทาสและแรงงานสัตว์แต่พอคิดค้นพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำอุตสาหกรรมกระบวนการผลิตก็รวดเร็วขึ้นเพราะต่างหันมาใช้เครื่องจักรไอน้ำแทนแรงงานคน ข้าวของเครื่องใช้คุณภาพดีมีมาตรฐานมากขึ้นคุณภาพชีวิตของผู้คนก็ดีขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นและที่สำคัญซึ่งนำมาสู่เรื่องราวครั้งนี้คือเกิดความต้องการทรัพยากรเพิ่มเหล่าชาติตะวันตกพากันล่องเรือสู่เอเชียอาคเนย์ค้นหานำพาวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการการผลิตซึ่งเป็นที่มาของลัทธิจักรวรรดินิยมการล่าอาณานิคมประเทศเพื่อนบ้านที่เคยซ่าๆกับแผ่นดินสยามไปเจอปืนไฟชาติตะวันตกเข้าหงอยจับไปตามๆกันแล้วก็กลายเป็นเมืองขึ้นฝรั่งตาน้ำข้าวกันท่วนทั่วหน้า พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามถึงกับมีพระราชดำรัสว่าการต่อไปภายหน้าการศึกสงครามข้างยวนข้างพม่าก็เห็นจะไม่มีแล้วจะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่งให้ระวังให้ดีอย่าให้เสียทีแก่เขาได้การงานสิ่งใดของเขาที่ดี ควรจะเรียนร่ำเอาไว้ก็เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว จักรวรรดินิยมเติบโตเบ่งบานเนเธอร์แลนด์ยึดครองอินโดนีเซียอังกฤษยึดครองอินเดียและอังกฤษก็ไปค้าขายกับจีนระหว่างนั้นชาติตะวันตกมองว่า ประเทศแถบเอเชียทำการค้าผูกขาดกับมีระบบระเบียบค่อนข้างยุ่งยากล้าหลังทำให้ชาวผิวขาวรู้สึกว่าอยู่ใต้อำนาจ อย่างเช่น การเข้าไปทำการค้าในแผ่นดินจีน จีนบอกว่าถ้าลืออยากจะค้าขายกับอัวนาต้องจักเครื่องบังนากลางหมอบคางถวายฮ่องเต้อ้วกอง แรกๆอังกฤษก็เหมือนจะยอมทำตามความต้องการของจีนแต่สิ่งที่อังกฤษเจอคือสินค้าจีนเครื่องลายคามกังไสแล้วก็ใบชาเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบและต้องการของชาวอังกฤษเป็นอย่างมากในขณะที่สินค้าของอังกฤษที่ส่งไปขายที่จีนชาวจีนกลับไม่เหลียวแล ทำให้อังกฤษที่ทำการค้าในนามบริษัทข้ามชาติขาดดุลการค้าจีนอย่างต่อเนื่องหลายต่อหลายปีที่สุดอังกฤษก็แก้ปัญหานี้ด้วยการนำฝิ่นที่ปลูกอยู่มากในอินเดียมาค้าขายให้กับจีน แล้วก็เห็นผลครับชาวจีนติดฝิ่นกันทั่วทั่วหน้าไม่ทำงานทำการสังคมก็เสื่อมถอยประเทศชาติก็ใกล้จะล่มจม รัฐบาลจีนภายใต้การนำขององค์ฮ่องเต้เห็นท่าจะไม่ดีเลยทำการยึดและเผาทำลายฝิ่นอังกฤษ กับพยายามฟื้นฟูเรียกความมั่นคงกลับคืนมาอังกฤษไม่ยอมทำให้สองชาติเนี่ยสู้รบกันและนั่นคือที่มาของสงครามฝิ่นสงครามนี้เกิดขึ้นสองครั้งครั้งแรกระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบหก กับครั้งที่สองพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสาม ด้วยแสนยานุภาพของอังกฤษประกอบกับการเสื่อมถอยของสังคมของระบบราชการและการตกต่ำอย่างที่สุดของราชวงศ์ที่ปกครองทำให้ จีนแพ้ราบคาบพุทธศักราช สองพันส สามร้อยแปดสิบห้า จีนถูกบังคับให้ลงนามสนธิสัญญานานกิง ส่งผลให้จีนเสียเปรียบทั้งทางการค้าและการปกครอง อังกฤษเข้ายึดครองเขตการค้าสำคัญสำคัญอย่างเช่นเกาะฮ่องกง ก่อนจะเปลี่ยนท่าทีทำให้ดูดีขึ้นหน่อยด้วยการทำสนธิสัญญาฉบับใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กำหนดว่า อังกฤษขอเช่านะไม่ใช่ยึด เช่าเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปี สิ้นสุดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผ่านมา ส่งเกาะฮ่องกงกลับคืนสู่อ้อมอกจีน แม้เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย แต่แผ่นดินสยามก็มีทรัพยากรไปที่ต้องการไม่ใช่น้อย ทั้งข้าวพริกไทย ดีบุกงาช้าง และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อไม่ต้องเผชิญหน้า กับการค้าที่ชาติตะวันตกรู้สึกว่าผูกขาด และกฎระเบียบอะไรที่ยุ่งยากล้าหลังตามความรู้สึกของชาติตะวันตก พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด แผ่นดินสยามก็ถูกบังคับให้ทำสนธิสัญญาลักษณะเดียวกัน นั่นคือสนธิสัญญาเบาริง ภายใต้การนำพาของเซอร์จอห์นเบาริง ราชทูตตัวแทนของสมเด็จพระบรมราชินีนาถวิกตอเรีย เนื้อหาหลักของสนธิสัญญาฉบับนี้ ทำให้แผ่นดินสยามเสียเปรียบว่ากันตั้งแต่เสียสิทธินอกราชอาณาจักร ถ้าเกิดคดีความระหว่างชนชาวสยามกับชาวอังกฤษ จะต้องขึ้นศาลอังกฤษเท่านั้น ชาวอังกฤษ เข้ามาทำการค้าเขตเมืองหลวงได้อย่างเสรี และยังสามารถยึดครองสิทธิ ยึดครองกรรมสิทธิ์ที่ดินในแผ่นดินสยามได้ สนธิสัญญาฉบับนี้ทำให้แผ่นดินสยามเหมือนเป็นเมืองขึ้นอังกฤษไกลๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ชาติตะวันตกยังใช้วิธีลักษณะเดียวกันบีบบังคับประเทศอื่นๆในเอเชียเพื่อเข้าทำการค้าอย่างเสรี แล้วก็ทำให้ตัวเองได้เปรียบ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาบีบบังคับญี่ปุ่นเปิดประเทศด้วยสนธิสัญญาคานางาวะ เนื้อหาของสนธิสัญญาฉบับนี้ก็ลอกมาจากสนธิสัญญานานกิงนั่นแหละครับ
Okay.
ดูดวงเมืองชะตาแผ่นดินพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด พระราหูกับมฤตยู กุมดวงเมืองอยู่ในราศีเมษทับดาวอาทิตย์ นั่นแปลว่าเงาดำกับมอดกัดไม้บดบังบารมีดาวอาทิตย์ที่กุมลัคนาดวงเมืองเสียสิ้นทีเดียว แต่นั่นยังไม่ร้ายเท่ากับครั้งที่สอง ที่ถือว่าชะตาแผ่นดินดวงเมืองดวงตกถึงขีดสุด ช่วงที่ว่านั้นคือวิกฤตรศหนึ่งร้อยสิบสอง
เอ๊ะ เลขคุ้นๆนะ
เอ็งอย่ามาชักใบให้เรือเสีย เดี๋ยวไม่ต้องทำคลิปทำงานกันแล้วรศหนึ่งร้อยสิบสองหรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตรงกับช่วงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า อังกฤษฝรั่งเศสเรืองอำนาจในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อังกฤษเข้ายึดครองพม่าและแหลมมาลายู ส่วนฝรั่งเศสก็ยึดครองเวียดนามฝั่งเหนือ ประเทศเขมร พอปี สองพั พันสี่ร้อยสิบ ขยับเข้ามาปักธงรุกรานพื้นที่แม่น้ำโขงฝั่งซ้ายซึ่งณตอนนั้นยังเป็นของสยามจากจุดนั้นก็ลุกลามบานปลายกลายเป็นการนำเรือรบปิดน่านน้ำสยามไม่ให้เรือสินค้าเรือทุกชนิดเข้าออก แล้วก็บังคับให้สยามให้คำตอบตามที่ตนเองต้องการภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงโดยมีอังกฤษยืนคุมเชิงเหมือนไม่สนใจแต่ดูท่าว่าถ้าฝรั่งเศสเพลียงพล้ำก็จะเข้าช่วยโดยไม่รีรอ และแล้วแผ่นดินสยามต้องยอมยกดินแดนแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก่อนจะตามด้วยการทำสัญญายกกลันตัง ตรังกานูไซบุรีและประดิษฐ์ให้กับอังกฤษในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง พลิกดูดวงเมืองชะตาแผ่นดินพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระราหูสถิตเรือนพันธุ พันธุแปลความหมายหนึ่งคือพื้นแผ่นดิน เงาดำสถิตตำแหน่งพื้นดินและมฤตยูสถิตเรือนสุภะ ถัดมาสองปีคือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง พระราหูขยับมานำหน้าลัคนาทับดาวอังคารและพระเกศทหารเลยถูกพระราหูกุมอำนาจส่วนมฤตยูยังกุมเรือนสุภะเช่นเดิมเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโทมนัสเป็นยิ่งนักพระองค์ทรงแก้ปัญหาหลากหลายวิธีหนึ่งในนั้นก็คือการส่งรัชทายาทและข้าราชบริพารไปศึกษาวิชาความรู้ณดินแดนตะวันตกแต่ทว่าเวลาต่อมา เกิดกระแสประชาธิปไตยเบ่งบานที่ฝรั่งเศสจับเอาพระนางมารีอองโตเนตเข้าเครื่องกิโยตินประหารชีวิตราชวงศ์เมจิแห่งญี่ปุ่นเห็นท่าว่าจะไม่ดีก็ตัดสินใจเปิดรับประชาธิปไตย ส่วนแผ่นดินสยามเกิดความพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งแรกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หรือรศ. หนึ่งร้อยสามสิบ จุดประกายแนวคิดโดยสองพี่น้องร้อยเอกขุนทวนหานพิทักษ์หรือเหลงศรีจันทร์กับร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์แต่ครั้งนี้ล้มเหลวกลายเป็นกบฏรศ. หนึ่งร้อยสามสิบ กระทั่งหลายปีต่อมาขุนพลทหารกับนักวิชาการจำนวนเจ็ดท่านภายใต้การนำของนายปรีดีพนมยงค์ร้อยโทแปลกคีตะสังคะหรือจอมพลป.พิบูลสงครามในเวลาต่อมานายแนบพหลโยธินพี่ชายแท้ๆของพระยาพหลพลพยุหเสนาร่วมกันตั้งตนภายใต้ชื่อคณะราษฎรทำการยึดอำนาจการปกครองพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดในเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นผลสำเร็จ และประกาศรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินฉบับที่หนึ่งในวันที่สิบธันวาคมปีเดียวกันวัตถุประสงค์คือ เปลี่ยนระบอบการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองมาเป็นรัฐบาลที่มาจากการลากตั้งไม่ใช่ลอกตั้งขอโทษลิ้นพันกันมาจากการเลือกตั้งและพระมหากษัตริย์เป็นองค์พระประมุขตามแนวทางของกระแสที่เรียกว่าประชาธิปไตย ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกับช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด หมายเลขเจ็ดดาวเสาร์ คือดาวโทษทุกข์ดวงดาวแห่งการพลัดพราก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นำสองบวกสี่บวกเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบแปด ท่านจำผลลัพธ์ผลรวมหมายเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ ชะตาแผ่นดินวันนั้น พระราหูเป็นเกษตร โยกหลังส่งพลังทำร้ายราศีเมษอย่างที่นำเรียนพื้นชะตาของดวงเมือง เดิมดาวดวงนี้สถิตเรือนวินาศพอเป็นเกษตรที่หมายถึงความสมบูรณ์ทำให้พระราหูแข็งแกร่งเลยส่งพลังต่อดวงเมือง เวลาเดียวกันมฤตยูมอดจัดไม้ สถิตทับพระราหูเดิมในดวงชะตา คือโคจรไปในเรือนวินาศหลังตำแหน่งเกิดของชะตาแผ่นดิน และภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองระยะหนึ่ง บ้านเมืองก็เข้าสู่สถานการณ์ภัยคอมมิวนิสต์ โดยในปี สองพันห้าร้อยแปด พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยประกาศเป็นวันเสียงปืนแตก วันที่ เจ็ด และวันที่ แปด แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด หรือ แปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยแปด เห็นไหมครับว่าเกี่ยวข้องกับพระราหูด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งจากจุดนั้นก็ขับเคลื่อนสู่เหตุการณ์นองเลือดครั้งใหญ่ครั้งแรกของแผ่นดินไทย สิบสี่ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยสิบหก การโคจรของดวงดาวณวันนั้น พระราหูสถิตเรือนสุภะทับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ มฤตยูหมายเลขศูนย์สถิตเรือนอริเล็งพระราหูเดิม พอมีครั้งแรกก็มีครั้งที่สอง นั่นคือประมาณ สิบแปด ปีต่อมา เกิดเหตุนองเลือดพฤษภาธมิฬ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนั้นในดวงเมือง ทั้งพระราหูและมฤตยูก็เกาะกลุ่มร่วมกันในเรือนสุภะ ทับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์อีก ครั้งที่สามก็นับได้ สิบแปด ปีอีกครับ เหตุการณ์สลายการชุมนุมแยกราชประสงค์ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดวงดาววันนั้น พระราหูโคจรสถิตเรือนสุภะทับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ มอดกัดไม้มฤตยูสถิตเรือนวินาศทับพระราหูเดิมในดวงเมือง ท่านทั้งหลาย โลกกว้างใหญ่ขยับแคบลงเพราะเทคโนโลยี ตอนก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์แผ่นดินเราเผชิญกับภัยจักรวรรดินิยมการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก แล้วก็ขยับเล็กลงมาเป็นภัยคอมมิวนิสต์ กระทั่งกลายเป็นพี่น้องไทยมาทะเลาะกันเอง ความต้องการของแต่ละคนเพิ่มมากขึ้น ความวุ่นวายก็เพิ่มสูงขึ้น จุดสังเกต หนึ่ง สำหรับดวงเมือง นับตั้งแต่หลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ทุกๆรอบ สิบแปด ปีที่พระราหูโคจรสถิตเรือนสุภะคือทับดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นั้น บ้านเมืองมักเกิดเหตุร้าย เกิดความขัดแย้งความวุ่นวายและนองเลือด อย่างเช่นตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อย่างที่นำเรียนทั้งสามห้วงเวลา พระราหูโคจรทับเรือนสุภะของชะตาแผ่นดิน ทับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เดิม แล้วท่านนับนองเลือดครั้งล่าสุดที่ผ่านมาคือ สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบแปด ปีข้างหน้าพระราหูจะโคจรหวนกลับมาทับเรือนสุภะอีกครั้งหนึ่งนั่นคือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สอง เหตุการณ์ความขัดแย้งไม่ว่าจะประเด็นเรื่องอะไรหรือใครเป็นต้นเหตุ การประทะความรุนแรงมักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมและเดือนตุลาคม เหตุผลเพราะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมของแต่ละปี ดาวอาทิตย์ดาวมหาอุดที่กุมดวงเมืองนั้น โคจรสถิตทับดาวอาทิตย์เดิมในดวงชะตา แต่ถ้าเป็นช่วงเดือนตุลาดาวอาทิตย์จรก็จะเล็งดาวอาทิตย์เดิมในชะตาตัวเอง สาม ปีที่บวกหมายเลขพุทธศักราชเท่ากับ สิบแปด และหนึ่งในสองตัวท้ายมีหมายเลขเจ็ดมักเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับแผ่นดิน เช่น เปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า นำสองบวกสี่บวกเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบแปด เหตุการณ์สึนามิฆ่าชีวิตผู้คนเรือนหมื่นเรือนพันเรือนหมื่นเรือนแสน ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองบวกห้าบวกสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบแปด ครั้งหน้า สองบวกห้าบวกเจ็ดบวกสี่ คือปีที่หมายเลขบวกรวมกันเท่ากับสิบแปด ดวงเมืองชะตาแผ่นดิน อาจจะไม่มีวันสิ้นลมหายใจเหมือนกับมนุษย์ปุถุชน แต่ ดังที่นำเรียนครับดวงเมืองก็มีดวงตกเหมือนกันครั้งหน้านะเน้นย้ำอีกครั้งท่านทั้งหลายไม่ว่าท่านจะรักชาติแทบใจขาดดิ้นหรือคิดล้างระบบคิดล้มระบอบคิดใหม่ครับและร่วมใจรักษาชาติรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานหยัดยืนอย่างมีความสุขกันต่อไปพันปีหมื่นปีแสนปี ดวงเมืองชะตาแผ่นดินดวงตกวันใดท่านทั้งหลายก็จะได้รับผลกระทบเหมือนไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งครั้งหน้าชะตาแผ่นดินดวงเมืองดวงตกช่วงระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ซึ่งจะเจอทั้งความขัดแย้งภัยการเมืองและภัยธรรมชาติรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยในวันนั้นนะผมยังไม่ตายหรืออาจจะตายแล้วแต่เอผมเป็นเทวดานี่จะตายได้ยังไงขอบคุณที่รับชม สวีดัสสวัสดีครับ